ป้าดแม่นเฮียบ่นี่ค่ะ
เฮียอยากตายพร้อม อ่ะจัดให้พี่น้องมวลสนุกเซลกันต่อในช่วงนี้ หลังจากนี้ไปเราจะไปแบบกันยาวๆ จวดจวด
จวดอย่างเดียว
เจ้าเจ้าไปเลยนะคะ ฝากผลงานก่อนนี่ให้พี่น้อง เอฟ ซี สมุทรสมุทรค่ะ หักแน่เด้อจ้าลูกสาว มาขอนใจ สาวยโสธรบ้านหินเหล็กไฟ ชื่อแพรวพราวแสงทอง บอกเคยลืมตัวได้ถึงวันนี้เพราะแฟนประคองจากแดนเซอร์ก้าวเป็นนักร้องน้ำตาไหลนอง จนมี วันนี้ คนอีสานอยู่ใสขอเสียง ก่อนสวยกันพี่น้องเด้อ จากจังหวัดยโสแดนบังไฟที่กรุงกุลาเจอแพรวพราวส่งเสียงหวานหวานฟ้าได้ คนเป็นแฟน ได้มีวันนี้เพราะแฟนๆเป็นเมืองหลับใจบอกเลยหากไปไหนยังซึ้งใจ และขอขอบคุณ ที่การการุณเป็นเหมือนบุญหัวใจสู้ด้วยมีแฟนอุ้มชู ให้หนูเราสู่จนไป บนเส้นทางฝันขอยืนยันเพื่อแฟนเมียชาวแล้วเรามีวันนี้ได้ก็เพราะแฟนให้ความเมตตา เชิญเชิญเชิญ ยามอ่อนลาแต่แดนใจมาสัญญาการในพันยามอ่อนลาแต่แดนใจมาสัญญาการในพันส่งแรงฝันที่ยังดันผู้ไม่ยังผู้มานำไปเดินน้ำกะก้าวยางตั้งไหนสู่ทนไปพอแรงใจของแฟนเป็นคะแนนที่อายุ ด้วยการอุ้มชูจากแฟนทั่วแดนไกลไกล เรายังซึ้งใจทุกอย่างตายยังฟัง บอกเคยเลิกเลือนแม้ห่างกันมาหลายวันในใจแถวยังผูกมัน ให้ใจ เอฟ ซี เสมอเคยลืมเด้อคำอะไรที่แฟนคอยส่งแพรวพราวยังคงคิดฮอดตลอดละเมอ ภาพในวันเก่ายังคงซึ้งใจเสมอเพราะวันนี้ได้มาเจอแฟนๆอยู่หน้า เวที มีวันนี้บ่มี เอฟ ซี และแฟนที่เจซอยมีวันนี้บ่มี เอฟ ซี และแฟนที่เจซอยเป็นแรงใจให้หมอลำตลอดใจคนไปต่อไปบอกแฟนอันนี้ยังทำบ่มายังบ่มาขอบพระคุณศรัทธาแต่ต้องการลา ใจคิดพ่อจ้าคิดพ่อแฟน เอฟ ซี ได้วันนี้เราแฟนช่วยเป็นแรงใจ ในยามที่โลกทุกงานจนน้ำตาไหล ขอบคุณกันใจให้ใจที่ ว่า ขอแฟนทั่วแดนเชียร์ยองขอแฟนทั่วแดนเชียร์ยองให้เราเอาแสงทองใจเป็นดาวดวงใหม่แต่ภาพก็ดำอยู่ก็ยังจำได้แฟนแฟนไทยแฟนวันที่อยู่ไกลอ่อนเพลียแต่ใจเรายังสู้ทุกวันสวยหรูเพราะแฟนอีก ทุกวันสวยหรู เพราะแฟนเออ ขอบคุณนะคะ เอาลูกไปเป็นมาเด้อน้องนาฬิกาน้องนาฬิกา